หลังนี้ราคาสุดคุ้มทำเลทองเอกชัยโพแจ้ค่ะ หลังนี้หมู่บ้านอยู่ทำเลดีมากอยู่ถนนใหญ่เอกชัยค่ะ ใกล้มหาชัย ใกล้ห้างแมคโคร ใกล้โรงพยาบาลเอกชัย ใกล้วัดโพแจ้นะคะ หลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นปรับปรุงใหม่นะคะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว built-in สวยๆ พร้อมเตาแก๊ส และก็พัดลมระบายอากาศนะคะ จอดรถในบ้านได้ 1 คันค่ะ ต่อเติมหน้าบ้านและก็หลังด้าน ให้พร้อมฟรีเหล็กดัดพร้อมเข้าอยู่ จองวันชมบ้านพี่หมูก็แถมแอร์ให้เพิ่มอีก 1 เครื่องนะคะ ฟรีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟค่ะ หลังนี้เงินเดือน 8,000 ก็สามารถกู้ร่วมได้แล้ว 2 คนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ หมู่บ้านเบญจวัลย์พิกัดเอกชัยโพแจ้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ทาวน์เฮาส์2ชั้นสวยๆ มินิมอลเก๋ๆแบบนี้ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ติดถนนเอกชัย ใกล้มหาชัย ใกล้โพแจ้ ก็หมู่บ้านเบญจวัลย์หลังนี้ค่ะ เงินเดือน 8,000 ก็สามารถกู้ร่วมได้แล้วจ้ะผ่อนเริ่มต้น 6-7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ทักหาพี่หมูได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ หมู่บ้านเบญจวัลย์เอกชัยโพแจ้ค่ะ บ้านสวยพร้อมอยู่ยื่นกู้ให้ฟรี จองวันนี้รับแอร์อีก1เครื่องเลยค่ะ